สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยข้อสอบชีววิชาสามัญกัน โจทย์กำหนดให้ว่าพันธุประวัติแสดงการถ่ายโอนของโรคพันธุกรรม ที่ควบคุมด้วยแอลลีลเด่นบนออโตโซม ถ้ากำหนดให้ A ใหญ่แทนแอลลีลเด่น และ A เล็กแทนแอลลีลด้อย จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ซึ่งเราจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าจีโนไทป์ที่เป็นโรคก็คือ A ใหญ่กับ A ใหญ่ หรือ A ใหญ่กับ A เล็ก ส่วนที่ปกติก็คือ A เล็กกับ A เล็ก เดินมาดูรูป รุ่นที่ 1 รูปที่ 1 กันนะครับ จากรูปมันบอกว่าเป็นปกตินะครับ ซึ่งจะมีแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือ A เล็กกับ A เล็ก ตรงนี้นะครับ ส่วนมาดูรูปที่ 2 ตรงนี้กันครับ จากรูปมันบอกว่า มันเป็นโรคนะครับ ซึ่งจะมี2จีโนไทป์ที่เป็นโรคคือ A ใหญ่ A ใหญ่กับ A ใหญ่กับ A ใหญ่กับ A เล็ก ซึ่งทำไมถึงเป็น A ใหญ่กับ A เล็กก็คือ ถ้ามันเป็น A ใหญ่กับ A ใหญ่อะผสมกับ รูปที่ 1 รุ่นที่ 1อะ A ใหญ่กับ A ใหญ่คูณ A เล็กกับ A เล็ก มันจะได้ A ใหญ่ A เล็กทุกตัวเลยครับ รุ่นที่ 2 จะกลายเป็นโรคกันหมดเลย ดังนั้นจึงมันถึงได้เป็น A ใหญ่กับ A เล็ก แล้วมาดู รุ่นที่ 2 กันนะครับ ดูรูปที่ 2 และรูปที่ 4 เลยครับ จากรูปนั้นบอกได้ว่ารูปนี้ครับ จากรูปได้บอกว่ามันเป็นปกติครับ ซึ่งมันจะมีแค่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือ A เล็กกับ A เล็ก ส่วนรูปที่ 1 รุ่นที่ 2 และรูปที่ 3 รุ่นที่ 2 มันเป็นโรคครับ จะมีอยู่ 2 อย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ A ใหญ่ A เล็กกับ A ใหญ่กับ A ใหญ่ ส่วนเหตุผลที่มันเป็น A ใหญ่กับ A เล็ก เพราะว่า จากรุ่นที่ 1 รูปที่ 1 และรูปที่ 2 รวมกันนะครับ ดูได้จากตรงนี้เลยครับ A ใหญ่ A เล็กคูณ A เล็ก A เล็ก จะได้ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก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  ซึ่งจะไม่มี A ใหญ่ A ใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นจึงเป็น A ใหญ่ A เล็ก ทั้งรูปที่ 1 และรูปที่ 3 ดังนั้นเรามาดู กอไก่ถึงงองูกันเลยครับตรงนี้ กอไก่ รุ่นที่ 1 รูปที่ 2 มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ ข้อนี้ไม่ใช่นะครับ เป็น A ใหญ่ A เล็ก ข้อที่ 2 รุ่นที่ 2 รูปที่ 1 มีโอกาสที่จะมีจีโนไทป์ A ใหญ่ A เล็ก 50% ข้อนี้ไม่ใช่นะครับ เป็น 100% จากที่เราคำนวณเอาไว้ด้านนี้เลยครับ คอควาย รุ่นที่ 2 รูปที่ 2 และรุ่นที่ 2 รูปที่ 4 มีจีโนไทป์เป็น A เล็ก A เล็ก ข้อนี้ถูกต้องแล้วครับ นี่ครับ เป็น A เล็ก A เล็กครับ แล้วงองู รุ่นที่ 2 รูปที่ 3 มีจีโนไทป์เดียวกับรุ่นที่ 1 รูปที่ 2 นี่ครับ A ใหญ่ A เล็กเหมือนกัน ดังนั้นเราจึงตอบข้อที่ 4 ครับ คอควายและงองู มาดูข้อต่อไปกันนะครับ นักเรียนชายคนหนึ่งเป็นโรคฮีโมฟีเลีย โดยที่มีพ่อแม่และพี่สาวปกติ จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ เรามาดูกันที่รูปก่อนเลยนะครับ จากโจทย์กำหนดไว้ว่าพ่อเป็นปกติ จึงเขียนได้ว่า XA ใหญ่แล้วก็ Y ส่วนแม่โจทย์ก็ได้บอกว่าเป็นปกติ แต่สาเหตุที่เราเขียนว่า XA ใหญ่ XA เล็ก ก็เพราะว่าถ้าเป็น XA ใหญ่ XA ใหญ่ ลูกชายเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับ ดังนั้นจึงเขียนว่า XA ใหญ่ XA เล็ก แล้วเมื่อพ่อและแม่ผสมกันจะได้ดังนี้เลยครับ ที่เราคิดเอาไว้นะครับ XA ใหญ่ Y คูณกับ XA ใหญ่คูณ XA เล็ก XA จะได้ดังว่า XA ใหญ่ XA ใหญ่ XA ใหญ่ XA เล็ก XA ใหญ่ Y XA เล็ก Y ซึ่งดูจากรูปก็บอกไว้ครับว่าลูกชายเราเป็นโรคฮีโมฟีเลียจึงเขียนได้ว่า XA เล็ก Y ส่วนพี่สาวเราเป็นทั้งสองแบบนะครับ ก็คือทั้งปกติและเป็นพาหะนะครับ ก็คือ XA ใหญ่ XA ใหญ่ XA ใหญ่ XA เล็ก โอกาสที่ลูกสาวเป็นพาหะคือ1/2นะครับ คูณกับ 100% จะได้ 50% โอกาสที่ลูกชายเป็นโรค1/2คูณ 100% จะได้ 50% จากนั้นเราไปดูที่โจทย์กันต่อนะครับกอไก่ ลูกสาวของครอบครัวนี้มีโอกาสเป็นพาหะของลักษณะฮีโมฟีเลีย 100% ข้อนี้ไม่ใช่ครับ เป็นเพียงแค่ 50% ขอไข่ ลูกชายของครอบครัวนี้มีโอกาสเป็นโรคฮีโมฟีเลีย 100% ไม่ใช่นะครับ เป็นแค่ 10% ก็คือ X A เล็ก Y แล้วก็ X A ใหญ่ Y และข้อควาย พ่อของครอบครัวนี้เป็นพาหะของลักษณะฮีโมฟีเลีย ข้อนี้ไม่ใช่นะครับ เนื่องจากพ่อเป็นผู้ชายเป็นพาหะไม่ได้ งองู แม่ของครอบครัวนี้เป็นพาหะของลักษณะฮีโมฟีเลีย ข้อนี้ใช่นะครับ จากที่เราคำนวณเอาไว้ ข้อใดกล่าวถูกต้อง ถูกต้อง ตอบงองูครับ ข้อที่ 5